โดนโดนโดน โดนโดนโดนสายวิ่งแล้ว วิ่ง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับนานะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้พามาเข้าหมายหมายเดิมนะครับผมหมายมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับผมพอดีผมลืมอะไรบางอย่างไว้ที่หมายครับไปดูครับว่าผมลืมอะไรไว้ครับ <laughs> นี่นะครับจากคลิปนั้นนะฮะสามวันผ่านไปครับผมลืมขากล้องไว้ที่นี่ฮะสามวันผ่านไปยังอยู่ที่เก่านะครับผมกลับมาอยู่ที่เก่าเป็นหมาย อ่าหมายลับนะครับหมายส่วนตัวของน้าท่านหนึ่งนะครับแนะนำมานะครับผมวันนั้นคุณแอปพาเข้าหมายนะครับขอบคุณน้าผมไม่แน่ใจนะครับจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะครับผมเป็นหมายส่วนตัวของน้าเขาครับ ครับอยู่ลึกมากครับผม นี่ฮะสภาพหมาย ตรงกายเยอะนะฮะแต่ว่าขึ้นไกลมากครับ วันนั้นมันขึ้นตรงมุมนี้นะครับผมยิงไม่ได้ติดกิ่งไม้ตรงนี้นะ ถ้าขึ้นอยู่แถวเวิร์งนี้จะยิงได้ครับแต่แต่มันชอบขึ้นมุมนี้ เพราะว่าถ้าตัดกิ่งนี้ถึงจะยิงได้อะ โอเคครับเรามาลุ้นดูว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับ ไปชมกันครับ ไม่ทันเลย มองไปทางไหนไม่รู้ ปลาน่าจะออกสายนะ พอดีเมื่อกี้มองลงด้านล่าง สายไป เห็นเห็นเลยครับว่าออกซ้ายเกิน อืม อืม ออกขวาเยอะไปนะ โอ้โห ลงสวยด้วย เกือบหมดหลอด <laughs> โอ้โห โอ้โห ยิงแบบ อันนั้นมันยิงชะโดจิบแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ตัดน้ำเลย ไกลจัดครับ กลัวลูกตกไม่ตกนะ ลมหอบนะฮะ เอ้ย เอ้ย โดนไหม เฮ้ย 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 โอ้โห วิ่ง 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 เฮ้ย วิ่ง โอ้โห น่าจะเฉียดจัดครับ วิ่ง เป็นสายแล้ว โอ้โห ก็หมดหลอดนะฮะ สายหกสิบเมตร ไกลจัด โดน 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 โดนโดน โดนโดนโดน โดนโดนโดนสายวิ่งแล้ว วิ่ง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ปลาพวงครับ ทางหลักได้วิ่งเฮ้ยอย่าบอกว่าหลุด เฮ้ยยังอยู่ พันหลักแล้วครับ ปลาบ้านะปลาบ้าปลาพวง โดนเต็มหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห มา ปลาพวกนี้วิ่งแรงนะปลาบ้านะ ล้างมากนี่ขาดนะขาดเนื้อนะ นี่ขาดเชือกนะพวกนี้ นิสัยเขาวิ่งจนท้องฉีก เอ้า มีกระโดดอย่างนั้น จังหวะวิ่งนี่วิ่ง วิ่งจับนะฮะ ว้าเข่าท้อง ชิบ ป่าไม่ขึ้นฝั่งนี่ไม่ใช่ของเรานะฮะ เดี๋ยวดูกล้องกันเช็คกล้องก่อน มาลูกมาวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่นะติดกิ่งไม้ยาลากข้างล่างฮะ เดี๋ยวต้องผูกไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนกระบอกเชือกใหม่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยลงไปเอาข้างล่างฮะ ปลาตัวแรกฮะ ไม่อยากทำหลุดฮะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปลงเอาข้างล่างฮะ มันหมานครับ เดี๋ยวเราลงไปเอาปลากันนะครับปลาติดอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาเอาชัวร์กันนะ ตัวแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไซส์ไซส์โลได้นะครับ นี่ ประมาณตัวแรกของเราครับ แถวครับ โดนนะ โอ้ยลงช้าด้วย น่าโดนในตัวนี้ ศูนย์ ศูนย์ เฮ้ย ขึ้นเร็วจัง <coughs> เดี๋ยวเราย้ายหมายกันนะครับผมเพราะว่าปลาเริ่มขึ้นไกลแล้วครับผมแดดไม่ค่อยมีครับมองไม่ค่อยเห็นเลยนะเดี๋ยวไปขึ้นสะพานกันครับ ไป โดน โดนไหม อืมไม่โดน อยู่ลึกนะฮะน่าจะปลาทับทิมนะฮะเห็นเป็นขาวๆอยู่นะ ได้ตัดน้ำลึกไปครับไม่โดนเสียดาย ยิงแบบไม่ได้เล็งเลย อยู่ลึกจัดนะฮะเห็นแต่เป็นเงาเงาเลยฮะ โดนหรือเปล่า ไม่โดนเลย สรุปหมายนี้ไม่ได้ตัวเพิ่มนะครับผมก็ได้ยิงปลาไปทีสองทีนะครับ ยิงปลาผุดไปทีนึงแล้วก็ยิงปลาทับทิมล่องลึกมาสองทีครับ ยิงไม่โดนนะครับวันนี้สรุปก็ได้ผลงานอ่าเมื่อช่วง สายๆอ่าปลาปลาบ้าตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปชั่งดูน้ำหนักที่บ้านกันครับผมไปกลับบ้านดีกว่าครับร้อนแล้วฮะ หิวน้ำด้วยฮะ โล สองขีด โอเค ก็ผลงานวันนี้ก็ถือว่าได้ติดไม้ติดมือมาตัวหนึ่งนะครับกับปลา ปลาพ่วงบางพื้นที่ก็เรียกปลาบ้านะครับผมอุบลบางบางที่ก็เรียกปลาโพงนะครับผมแล้วแต่พื้นที่นะครับผมเรียกได้ หลายแบบครับผมตัวนี้เป็นปลาเนื้อดีนะครับผมแต่ว่าเครื่องในก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับผม ปลาเนื้อดีก้างเยอะทำลาบทำอะไรได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีผลงานให้ชม เล็กน้อยนะครับผมอาอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่หลายๆคนคาดหวังเพราะว่าปลาแถวพื้นที่บ้านผมนี่มันมีน้อยนะครับผมแล้วก็ยิงยากเลยนะครับผมอย่างที่เห็นแต่ละหมาย ยิงโหดๆทั้งนั้นยิงไกลทั้งนั้นครับผมโอเคครับอย่าลืมอ่านะๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมรบกวนกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเวลาเราอัพคลิปใหม่นะครับระบบก็จะแจ้งเตือนแล้วก็นาๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมต้องเข้าไปเก็บงานที่ช็อปวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ร้อน แห้ง ทำลาบกิน มี ไม่ได้ทำลาบแหละเพราะก้างเยอะแต่เนื้อดีนะเนื้ออย่างกับเนื้อกระสูบเลย